ผ่าน2เดือนแรกนะครับเหมือนเราอัปเดต สัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็เดือนแรกมกราคมเนี่ย
อืม
รวม2เดือนเนี่ยขายยังไม่ถึงแสนคันเลย
ครับผม
ตลาดรวมทั้งหมดนะครับตกไป 10% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะครับโอ้โหแล้วทีนี้เป้าหมาย ที่จะไปถึง 600,000 คันนี่จะถึงไหม
เท่าไหร่
570,000 เท่าเดิมตลอดทั้งปีนี้จะถึงไหมฮะ2เดือนแรกนี่ก็ตกไป 10% แล้วอะร่วงกันทั่วหน้าเลยครับทุกค่ายเลย
ก็เอาง่ายๆถ้าคิดแบบตัวเลขพื้นฐานนะถ้าจากได้ 60,000 คันเนี่ย12 เดือนก็12 คูณ 5เข้าไปก็เท่ากับว่าต้องเดือนละ 50,000 คันเป็นอย่างน้อยแต่นี่ไม่ถึงใช่ครับผม
นี่เดือนยังไม่ถึง 50,000 เลย ปกติมกรากุมภานี่ก็ต้องมียอดพอสมควร
คือปกติเดือนมกราคมเนี่ยจะมียอดเยอะนิดหนึ่งเพราะว่ามันจะมียอดที่ค้างมาจากปีที่แล้วนะฮะแต่ว่าปีนี้แสดงว่าปีที่แล้วเนี่ยยอดค้างมาก็ไม่เยอะเท่าไหร่
ใช่ ไม่เยอะแต่ทำไมยอดจองในมอเตอร์เอ็กโปเยอะจัง
ไม่เยอะ ก็ไม่แปลกครับยอดจองก็คือยอดจองมันยังไม่ใช่ยอดจริง <laughs> นะครับเพราะว่าคนกลับมาคิดทบทวนว่าจะซื้อดีไม่ซื้อดีนะครับก็ว่ากันไป
นะครับก็บรรดาแบรนด์หลักนะครับค่ายใหญ่ร่วงกันหมดผมหยิบมา5อันดับแรก top 5 ในตลาดรถยนต์เมืองไทยนะครับ5อันดับแน่นอนว่าพี่ใหญ่เบอร์1เนี่ยโตโยต้าพี่อ้วนเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับผมก็โตโยต้ามียอดอยู่ 36,100 กับ8คันก็ยังติดลบนะ ยังติดลบก็คือติดลบไปประมาณสัก 3% นะครับ
ครับ
ในขณะที่ Honda นี่ขึ้นมาอันดับที่2นะในแง่ของตลาดรวม
เฮ้ยแซงอีซูซุในรอบโอ้โห
ครับ
นานแล้วนะ
ใช่ฮะนาน
โอ้โหเป็น10 ปีเนี่ยปกติยังไงอีซูซุเนี่ยก็เกาะที่2 ตามโตโยต้า
ครับ อืม
นะครับโตโยต้าขายทั้ง passenger car
ครับ
ขายทั้งรถเพื่อการพาณิชย์ปิกอัพ
อืม
Honda ขายได้เก๋งอย่างเดียว
ครับผม
อีซูซุขายแต่ปิกอัพอย่างเดียวรวม
ปิกอัพอย่างเดียว
PPV MU-X อะไรก็ว่าไป
แต่จริงๆก็ไม่แปลกนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยโดยรวมแล้วอย่างที่เราคุยกันนะตลาดปิกอัพมันใหญ่กว่านะตลาดปิกอัพมันใหญ่กว่าตลาดพวกรถยนต์นั่งเพราะรถยนต์นั่งเนี่ยไปรวมกับตลาดอื่นๆด้วยตัวเลขเลยพอๆกันแต่ว่าปีที่แล้วนะรวมถึงปีนี้ตลาดปิกอัพมันยังตกแบบรุนแรงมันอีซูซุที่มี
นะฮะ ครับ
Product หลักๆก็คือปิกอัพก็เป็นไปตามนี้แหละนะครับผม
นี่สะท้อนภาพตลาดชัดเจนเลย
ครับ
นะครับคือ Honda ก็ไม่ได้ดี
ครับ
นะฮะแต่เบียดขึ้นมาอันดับ2ได้ 13,000 กว่าคันตกไป 20% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะครับมกรากุมภา68เทียบกับมกรากุมภา67นะ2เดือนรวมกันแต่เนี่ยด้วยความที่ตลาดปิกอัพมันร่วงบักโกกมากเลยนะอีซูซุทำได้
อือฮึ ครับผม ครับ
12,000 เกือบเกือบ 13,000 กว่าคัน
ครับ
นะครับก็ใกล้เคียงกับ Honda นะครับ BYD ว่าแน่ๆ BYD นี่เป็นตัวเลขประมาณการ ครับ
อือฮึ
6,831 คันก็ตกไป 23% เหมือนกัน
ครับผม
BYD ว่าแน่ๆนะครับ
อือฮึ
ส่วนอันดับ5 Mitsubishi 4,276 คันตกไป 6.5% นี่ก็มีทั้ง ปิกอัพ SUV
ครับ
ครับ Passenger Car ตัวเล็กก็มี พวก Eco Car ก็ยังขายอยู่
อือฮึ
มิราจแอททรา
ใช่
นะครับเป็นยังไงบ้างดูจากตัวเลขตรงนี้ครับพี่อ้วน
ก็ยังน่าเป็นห่วงสถานการณ์ในปีนี้นะฮะเนื่องจากว่าปัจจัยลบจากที่เราคุยกันนะฮะหรือว่าที่หลายๆฝ่ายเขาวิเคราะห์กันเนี่ยบอกว่ามันยังอยู่ไงโดยเฉพาะในเรื่องของ ปัญหาหนี้ต่างๆหนี้ครัวเรือนหนี้เสียต่างๆพวกนี้ไม่ว่าที่ผ่านมามีการปรับลดเรื่องของอัตราดอกเบี้ยก็ยังไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่นะแล้วก็แว่วๆมาว่าจริงๆว่าในเชิงปฏิบัติจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้ลดหมายถึงว่าธนาคารพาณิชย์ก็ไม่ได้ลดตามนั้นด้วยนะหมายถึงว่าถ้าเทียบเป็นสัดส่วนต่างๆพวกนี้และที่สำคัญมากๆคือเรื่องของความมั่นใจ
ครับ ครับ
คือโอเคละกลุ่มที่ไม่มีกำลังซื้อหรือว่าไม่ได้รับการอนุมัติเนี่ยมันมีผลชัดเจนอยู่แล้วแต่บางคนเนี่ยที่เขามีกำลังซื้ออยู่แต่ช่วงนี้ช่วงที่ผ่านมาเขาไม่มีความมั่นใจที่จะใช้ตังค์
ครับ
เพราะนั้นอย่างเดียวเลยนะครับทำอย่างไรให้คนเนี่ยรู้สึกมีความมั่นใจในทิศทางของเศรษฐกิจในอนาคตให้ได้เท่านั้นแหละครับผม
จริงๆมันก็มาจากปัญหาเศรษฐกิจแหละ
ครับ
หนี้ครัวเรือนสั่งสมมานาน ครับแล้วตอนนี้คนไม่เปลี่ยนรถ
ครับ
ปกติมันจะวนลูปวนรอบเป็นไซเคิลอยู่
อือฮึ
เป็นระบบนิเวศที่สมบูรณ์อยู่ไปส่งต่อกับตลาดรถมือสองแต่ตอนนี้มันสะดุด นะครับก็ทำให้ยอดขายเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยตั้งเป้ากันไว้ปีนี้ทั้งปีจะ 600,000 คัน หรือจะเอาให้ใกล้เคียงปีที่แล้ว
ครับผม
570,000 คัน น่าจะยังยากเลย
ก็คือจริงๆแล้วถ้าพูดกันตามแบบความน่าจะเป็นมากที่สุดเนี่ยที่คุยว่า 600,000 คันแต่หลายคนที่เหมือนคุยกันหลังไมค์เขาบอกว่าเท่าๆปีที่แล้วก็โอเคแล้ว
ครับ
อันนี้หมายความว่าในมุมมองลึกๆเนี่ยเขามองเชิงลบด้วยซ้ำไปเพราะบอกว่าเท่าปีที่แล้วโอเคนะมันก็มีความเป็นไปได้ที่มันจะลดไปมากกว่านี้ แล้วก็อย่างล่าสุดก็ไปเห็นพวกสำนักที่เขาวิเคราะห์วิจัยต่างๆเขามองตัวเลขอยู่ที่สัก 530,000 ถึง 540,000ด้วยซ้ำไปใช่ครับผม
โอ้นี่มองต่ำเลย มองจากสถานการณ์เป็นจริงคือพวกบรรดาค่ายรถบางทีเขาต้องอะไรให้ข่าวเชิงบวก
ใช่ ขวัญและกำลังใจ
ในเชิง positive เป็นขวัญกำลังใจด้วยและเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ใช่
dealer ด้วย
ครับผม
นะฮะเรื่องการ <laughs> ก็จะขายเยอะไงคุณก็รับรถไปเยอะหน่อย
ครับ อ่าฮะ
ในรูปแบบ dealer เดิมนะคุณก็เอารถไปสต็อกมันจะขายได้
ครับ
แต่ถ้าคุณไปบอกว่ามันจะขายไม่ได้มันจะตก dealer บอกแล้วก็ฉันจะสต็อกรถซื้อรถคุณมาทำไมใช่ไหมฮะ
อืมถูก
ในแง่บริษัทผู้ผลิตรถยนต์เขาก็ต้องให้ข่าวให้เสียงประมาณนั้นแต่ในแง่ผลวิจัยหรือสภาพตลาดที่มันออกมาจริงๆเนี่ยมันก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับปีที่แล้ว 570,000 คันต่ำสุดในรอบ 15 ปีนะครับสำหรับยอดขายรถยนต์ ปีนี้จะทำ
ครับผม
นิวโลอีกหรือเปล่า
ครับผมก็มีความเสี่ยงมีความเป็นไปได้นะฮะแต่เอาล่ะก็ต้องมีความคาดหวังกันนะฮะว่าหลังจากนี้ไปเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นแม้ว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยเห็นกันแล้วนะหมายถึงว่าปัจจัยบวกปัจจัยลบพวกนี้นะครับ
ครับแต่ช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ครับต่อเนื่องไปถึงต้นเดือนเมษายนจะมีตลาดนัดรถยนต์รายการใหญ่ระดับประเทศเลยครับ
ครับ
บางกอกมอเตอร์โชว์ 2025 งานนี้จะเข้ามากระตุ้นยอดขาย สร้างบรรยากาศให้มันคึกคักได้ไหมครับพี่อ้วน
ก็มีส่วนนะมีส่วนเพราะว่าทุกๆปีเนี่ยพวกงานไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่มันอย่างน้อยดึงดูดความสนใจของคน
ครับ
นะครับอยู่ที่ว่าหลังจากนั้นจะปิดดีลกันได้มากน้อยแค่ไหนเรื่องของตัวเลขยอดจองเนี่ยผมว่าก็น่าจะยังสูงอยู่นะเพราะว่ามีแรงจูงใจอย่างเช่นเรื่องของตัวพวก Product ใหม่ๆสินค้าใหม่ๆว่าจะเป็นฝั่งญี่ปุ่นฝั่ง ICE ฝั่ง EV ต่างๆพวกนี้ปีนี้ยังมีเข้ามาเยอะ
EV ก็มาเต็มแต่เดี๋ยวไล่เรียงสมมติ5แบรนด์เมื่อสักครู่นี้นะ
ครับ ครับผม
5อันดับแรกเมื่อสักครู่เนี่ยที่ผมโชว์ยอดขายมามีรถใหม่ทั้งนั้นเลย
อือฮึ
นะครับโตโยต้านี่ก็ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นตัว Yaris Ativ Hybrid
ครับ
นะครับมาแล้วนะครับหลังจากขยับแผนขยับอยู่นั่นน่ะเลื่อนมาอยู่นั่นน่ะนะครับ
ครับ
ปีนี้นะครับจะได้เปิดตัวแล้วสำหรับ Yaris Ativ Hybrid
ครับ
ครับในส่วนของเบอร์2มาสู้ใคร Honda
ครับผม
Honda เนี่ยถ้าจะเอาสร้างความฮือฮาก็เดี๋ยวจะเป็นนำเข้า Honda EN1 EV มาจากจีน
ครับ
ล็อตเนี้ยมีประมาณสัก800คัน
อือฮึ
ขายจริงจังแล้วนะครับหลังจากปีที่แล้วเนี่ยเอามาปล่อยเช่าระยะยาว
ครับ อือฮึ
นะผ่านพันธมิตรต่างๆผ่านบริษัทรถเช่าอะไรต่างๆนะครับแต่ปีนี้ Honda ปีที่แล้วประกอบในประเทศนะ
400กว่าคันใช่ไหม <chuckles> ครับ
ประกอบในประเทศนะครับทำราคาไม่ได้ก็เลยต้องปล่อยเช่าแต่คราวนี้แหมนำเข้ามาจากจีนอ่ะมันทำราคาได้นะครับ ก็เดี๋ยวเปิดตัวเปิดราคา
อืม
นะครับเนี่ยเร็วๆนี้แหละครับภายในเดือนมีนาคมนี้แหละสำหรับ
ครับผม
Honda EN1 EV ของ Honda ที่นำเข้าจากจีน
ครับ
เบอร์ 3 เมื่อสักครู่ Isuzu ก็ยังไม่มี movement อะไรมากปีที่แล้วเปิดไปหมดแล้วนะครับเครื่องยนต์ใหม่อะไรต่างๆเบอร์
ครับผม
4 BYD โอ้นี่ก็เฉิดฉายนะขึ้นมาเป็นเบอร์
อือฮึ ครับ
4 แทน Mitsubishi นะครับ
ครับผม
เมื่อก่อนแถวๆนี้ก็จะเป็น Mitsubishi Nissan
ครับ
อะไรประมาณนั้นนะครับแต่เดี๋ยวนี้ตอนนี้
ประมาณนั้น
BYD ยึดเบอร์ 4 น่าจะอีกนานเลย
ใช่ใช่
นะครับผมจะไล่ขึ้นไปเบอร์ 2 เบอร์ 3 ด้วยหรือเปล่านะครับสำหรับ BYD ถ้า Product มาเยอะกว่านี้จริงๆ BYD ก็น่าจะมีตัว Atto 2 ตัวเล็กของเขา
อืม ไซส์เล็กลงมาครับผม
นะครับ แทรกเข้ามา
ครับ
เพิ่มอีกตัวหนึ่งราคาเข้าถึงได้ง่ายหน่อยก็คืออยู่ระหว่าง
ครับ
Dolphin นะ
กับ Atto 3
กับ Atto 3
ครับ
ครับก็คือเป็น Atto 2 เป็นเก๋งคันเล็กๆนะครับส่วน Mitsubishi เบอร์ 5 อย่างนี้นี่เอา 5 อันดับเมื่อสักครู่นี้นะ
ครับ
Big Five เมื่อสักครู่เนี่ย Mitsubishi ก็จะมี SUV X-Force ครับเป็นไฮบริดใหม่
ครับผม
นะครับเป็นไฮบริดใหม่ก็ใช้ขุมพลังเดียวกับที่ใช้อยู่กับ Xpander เป็นไฮบริด
อ่าฮะ
ประกอบที่ศรีราชาชลบุรีนี่เอง
ก็น่าสนใจนะเพราะเราดูอย่างเบอร์หนึ่งกับเบอร์ห้าใช่ไหมฮะก็จะมาในกลุ่มของพวกไฮบริด
ครับ
ซึ่งกระแสตอนนี้ไฮบริดกำลังมาแล้วก็เป็นรถในไซส์เนี้ยไซส์เล็กๆเนี่ย Ativ หรือว่าอย่างตัว X-Force มันน่าที่จะกระตุ้นตลาดได้บ้างนะผมว่าครับผม
แต่จีนนี่เดี๋ยวก็มีรถเล็กมาเต็ม
ครับผมใช่
นะเอาที่พอคิดออกนี่นะไอออน UT
ครับผม
นะตัวเล็กๆ crossover เล็กๆนี่ไอ้นี่ก็ชนกับ Atto 2 ได้เต็มๆ
ฮะประมาณนั้นเลยนะ ประมาณนั้น
GAC Aion นะครับจะมี UT
ครับ ครับผม
ตัวพวก Deepal
อือฮึ
เนี่ยจะมี E05
ครับ
ครับเดิมเนี่ยแผนบอกว่าต้นปีนี้ไตรมาสแรกจะประกอบ ตัว E05 ไม่แน่ใจว่าคือเขาจะขายทั้ง
อืม
EV แล้วก็ REEV
ครับผม
Range Extended EV ก็คือ EV แบบขยายระยะทางวิ่ง นะครับขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าแหละแต่จะมีเครื่องยนต์เล็กๆไว้ช่วยปั่นไฟ
ช่วงนี้ก็เล่นเหมือนเลื่อนๆกิจกรรมอะไรบางอย่างออกไป <chuckles>
เลื่อนกิจกรรมผมว่าเขาน่าจะมีชะงักเรื่องโรงงานพี่อ้วน การขึ้นลายผลิตรถคันหนึ่งมันไม่ง่ายนะมันมีใบประกอบการมากมายคือตอนคุณขายโดยการนำเข้ามาเนี่ยมันก็มีเอกสารระดับหนึ่ง
ครับผม ใช่
นำเข้ามาขายแต่ทำโรงงานขึ้นลายประกอบเอกสารชิ้นส่วนอะไรต่างๆเนี่ยไม่ง่าย
ถูก
นะครับชิ้นส่วนมันมาเยอะเครื่องยนต์ตัว BYD Sea Lion 6 ก็เจอปัญหาเหมือนกัน
ครับ
ลูกค้าซื้อมายังจดทะเบียนไม่ได้
อือฮึใช่
นะครับมันต้องไปดูใบดูอะไรสักอย่างเนี่ยขายแล้วแต่ ยังจดทะเบียนไม่ได้ยังใช้ป้ายแดงกันอยู่
ก็กรณีแบบนี้เกิดขึ้นมานานนะแต่ก็ยังเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อก่อนนี้ก็มีหลายแบรนด์ที่เป็นแบบนี้ถ้าจำกันได้ที่เหมือนว่าเป็นมหากาพย์ยาวนานมากก็วูหลิง
ครับ
<chuckles> จำได้วูหลิงนี่นานแล้วนะกว่าจะจดทะเบียนกันได้
แต่นั้นก็นำเข้าถูกไหมฉะนั้นการขึ้นลายประกอบคือฉางอันจะมีโรงงานใหญ่ที่จังหวัดระยองนะครับแต่เชื่อว่าตอนนี้ไอ้แผนที่จะประกอบ
นะครับ ถูกต้องครับ
E05 เนี่ยอาจจะชะงักหรือว่าติดอะไรบางอย่าง
ครับ อืม
แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะแก้ปัญหายังไงอาจจะนำเข้ามาก่อนไหมนะครับเพราะว่ามันต้องมีรถใหม่เปิดตัวนะครับก็ต้องดูวิธีการแก้ปัญหาของรถจีนแต่สิ่งที่ตอนนี้คนเขา
ครับผม
เอาละเปิดตัวก็เปิดไปมีตังก็ซื้ออยากได้ก็ไปจองแต่คนที่ซื้อไปแล้วตอนนี้เริ่มเจอผล นะครับเริ่มเจอว่าเข้าซ่อมเข้าบำรุงรักษาเนี่ยมันไม่ได้รับความสะดวกเท่าที่ควร
ก็
เอาแค่แบบชน นะตัวเองโดนชนแล้วมาอย่างเงี้ยจะรอกันชนหน้ากันชนหลังเนี่ยรอนานเหลือเกินนะครับทำไมมันช้านานขนาดนั้นพี่อ้วน
ครับผม ก็น่าจะเป็นเรื่องของสต็อกคือตอนนี้ปัญหามันมีทั้งสองมุมเลยนะคือมุมของ service ตามระยะทางการใช้งานกับเรื่องของอุบัติเหตุ
ครับ
นะฮะก็หลายค่ายเนี่ยก็บอกว่าตัวเองเนี่ยมีพวกคลังอะไหล่มีสต็อกอะไหล่เอาไว้แต่ว่าจริงๆแล้วก็ถ้าเหตุการณ์เป็นแบบนี้ก็หมายความว่าอะไหล่เนี่ยยังไม่มีความพร้อม นะก็เข้าใจว่าส่วนหนึ่งนะมันน่าจะมีผลเกี่ยวเรื่องการนำเข้าอย่าลืมว่า EV จีนที่นำเข้ามาเนี่ยได้สิทธิพิเศษ 0% ไม่เสียภาษีนำเข้าเลยทั้งคันเนี่ย
ตัวรถทั้งคัน
0%
ไม่เสียภาษีนำเข้าแต่อะไร
แต่ อะไหล่เนี่ยจะนำเข้ามาต้องเสียภาษีนะคือโดยทั่วไปภาษีนำเข้าอะไหล่เนี่ย 10-20% ยังไม่รวมกับภาษีท้องถิ่นภาษีสรรพสามิตที่จะเพิ่มเติมเข้ามาหรือว่า
ครับ
VAT เพราะนั้นต้นทุนมันเพิ่มขึ้นมาพอสมควรนะฮะ
แล้วประเด็นมันคืออย่างนี้ครับ
ครับ
ไอ้เรื่องบริการหลังการขายเนี่ยนะครับ dealer เขาสต็อกของเขาดูแลลูกค้าเอาอย่างเนต้าเนี่ยผมเห็นรูปขึ้นมาพอดีเนี่ยมันมีช่วงที่เขามีแคมเปญว่าเข้าเช็ครถฟรี
ครับผม
40,000 โลแรกอะไรเงี้ยประมาณ 5 ครั้ง
ครับ
นะครับไอ้เข้าไปคุณก็ต้องไปอะไรเปลี่ยนอย่างน้อยก็กรองอากาศ
ครับผม
เปลี่ยนน้ำมันเกียร์
ครับ
เนี่ยหมายถึงมันเป็นเฟืองเกียร์นะ
ครับผม
ก่อนมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็เพลาขับเนี่ยมันจะมีเฟืองคอยควบคุมรอบอยู่ไม่ใช่เป็นชุดเกียร์ใหญ่ๆที่เราคุ้นเคยนะอย่างน้อยคุณเข้าไปเนี่ยมันต้องมีกรองอากาศน้ำมันเกียร์เลยไปเป็นน้ำมันเบรกพวกเนี้ย
ครับ ครับ อืม
dealer ดูแลให้ลูกค้าไปก่อนแต่ถึงเวลาเนี่ยนะครับเอาเงินไปเบิกกับเนต้าเนี่ยกว่าเงินจะตกเบิกมาถึงเนต้านาน
ครับ ใช่
6 เดือน 9 เดือน
ครับผม
นะครับทีนี้มันก็เลยมีปัญหากันนะครับ
ก็
ก็เดี๋ยวมารอดูเนต้าจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะครับทั้งตัว
ครับ
dealer เองก็ เหมือนกับขาดสภาพคล่อง
ใช่
นะครับไม่รวมเรื่องแบบขายรถไปแล้วกว่าจะได้ตัว incentive มา
ถูก
ก็ช้านานอีกเหมือนกัน
อันนั้นหนักเลยเพราะว่ารถคันหนึ่งไม่หมายถึงว่าส่วนรถคันหนึ่งไม่ธรรมดา
นะครับ
dealer ออกไปก่อนเนี่ยนะครับ
คือบริษัทแม่ก็ตกเบิกมาให้ dealer ช้า
ครับผม
dealer เขาก็ขาดสภาพคล่องนะครับเรื่องการดูแลลูกค้ามันก็ตกมาเป็นทอดๆแบบนี้
ใช่
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ